มีอีกเยอะเลย ครับอันนี้คือเริ่มแล้วใช่ไหมครับ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วไลฟ์
โอเคครับ
ไลฟ์แล้วนะ
ครับผมสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับ
เป็นไงบ้างวันนี้มาร่วมงาน
ครับผมก็วันนี้ได้ทำงานกับ DrAlly ครับผมอีกอีกรอบหนึ่งครับผมก็รู้สึกดีใจครับที่ได้กลับมาเพราะว่าก่อนหน้านี้ได้ทำงานกับ DrAlly มาก่อนแล้วครับผมก็เป็น เอ่อเป็นลูกค้าที่น่ารักเช่นเคยครับผมว่าวันนี้ได้มีโอกาสมาเจอทุกคนในงานในวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากครับผมใช่ครับ ครับ
เรามีโชว์ด้วย
อะไรนะครับ
เรามีโชว์ด้วย
เรามีโชว์โชว์ตัวใช่ไหมโชว์ตัว
เราเอง
โชว์ตัวโชว์อยู่แล้ววันนี้ ครับวันนี้มีโชว์ไหมไม่มีโชว์แบบมีมีร้องสองเพลงครับผมแต่จะเพลงอะไรเดี๋ยวให้ทุกคนแบบไปลองดูในข้างล่างกันดีกว่า
อืม
ครับ
อันนี้คือปีหน้าเปิดตัวไหม
อะไรนะครับ
เอาเหรอ
อะไรนะครับ
แล้วผมพรีเซนเตอร์
อะไรนะครับพรีเซนเตอร์อะไรไม่รู้เหมือนกันครับอันอันนี้วันนี้ว่าวันนี้มาร่วมงานครับมาร่วมงาน แต่ถ้าได้พรีเซนเตอร์ด้วยก็ดีครับ
อ๋อ
ครับผม เอาเป็นเรื่องของอนาคตครับไม่แน่นอนครับ ใช่
อ่ะ ซีรีส์เป็นไงบ้างคะลูก
ครับผมช่วงนี้ก็เอ่อ DareYouToDeath ครับผมตอนนี้ on air แล้วเป็น อี พี แรกครับผมก็สามารถติดตามย้อนหลังได้ทาง Netflix ครับผมตอนนี้มีหนึ่ง อี พี ถ้วนครับผมแต่ เออเหมือนแบบตอนนี้แบบโปรโมทโหดเหมือนกดซีรีส์
เออใช่เพราะว่าเราไปฝากร้านทุกคนเลย
เดี๋ยว
โหดสุดน่าจะ
ใช่
หมายถึงไปฝากซีรีส์ทุกคนเลย
เป็นเรานะ
ผมรู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่แบบคนโปรโมทครับถ้าเรามันมันเป็น มันช่วงนี้วินาทีทองมากกว่าอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า
อืม
เราทำไปก่อนขยันไปก่อนจะได้ไม่มาเสียใจทีหลังอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เราก็ต้องคิดคอนเทนต์เอง
อะไรนะครับ
เราคิดคอนเทนต์เองตลอด
ใช่เราคิดตลอดอยู่แล้วที่ผ่านมาหนึ่งปีสี่ปีห้าปีผมก็คิดมาโดยตลอดอ่า
เออ เออ
จริงๆทุกอย่างที่เกิดขึ้นนี้ผมคิดมาหมดแล้วเออ
เออ
อยู่ในแผนครับ
แสดงว่าการที่เราไปให้ทุกคนไอที่ถือป้ายป้ายอ่ะจับจับจับอย่างเงี้ยนี่คือ
ครับ
ไหนอะไม่วันนี้ไม่เอา
วิธีการโปรโมท
อะไรนะครับอะไร
มาหรอ
วันนี้เอามาหรือเปล่าวันนี้เอามาหรือเปล่า
นะครับ จริงๆแล้วอยู่ข้างหลัง
เอ้ยเอา
ยอกยอกยอกไม่มีไม่มีครับมันไม่ไม่มี
อ๋อ
ไม่มียังไม่มี
แล้วจูไม่ยอม
เออไม่เอามากูเห็นภาพแล้ว
ใช่ใช่
แล้วมันได้ผลไหม
มันได้ผลไหมจริงๆก็เหมือนเห็นผ่านตาหน้าทำลายว่าเออมันมีคนแบบเห็น ad เราค่อนข้างเยอะ
โอ้โห
โอ้โหเหมือนโดนยิง ad แบบ
แอบ เราแบบ
hard sell ขนาดนี้
ใช่เขาบอกว่าคือแบบขายตรงมากอะไรอย่างเงี้ยจนแบบเหมือนอารมณ์แบบเหมือนบางคนที่บอกว่าแบบรอซีรีส์ on สามสี่ อี พี ก่อนแล้วค่อยไปดูอะไรอย่างเงี้ยต้อง
อ่าอ่า
ต้องเข้าไปดูเลยเพราะว่าผมยิง ad บ่อยมากอะไรเงี้ยเกรงใจเขาบอกว่าเกรงใจน้องจุงน้องจุงยิงบ่อยเกินอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
ครับผมก็พยายามหาอะไรทำเรื่อยๆครับ
ถึงทำไมเราถึงอยากให้เขาเริ่มดูแต่ อี พี แรกเลย
แต่ อ๋อวิวจะได้เยอะๆไง อ้าว
เริ่มป่าตั้งแต่หนึ่งเนาะใช่ไหม
อ้าวก็ เจ้าซีรีส์ก็ซีรีส์มัน on แล้วอยากให้ทุกคนดูเพราะว่าอี
อืม
พี แรกก็ค่อนข้างเปิดตัวมาน่าสนใจครับผมตอนแรกตอนแรกตอนแรกผมก็ไม่นึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะออกมาเป็นแบบไหนแต่พอได้แบบดูซีรีส์
อืม
อี พี แรกกับทุกคนในวัน first อี พี แล้วรู้สึกว่า เอ้ยเข้าใจแล้วทำไมไป on Netflix
อ่าอ่าเออ
อ่าใช่มันเป็นแนวที่แบบ มันดูกลมกลืนนะ
เออ
ใช่
จากเรื่องที่แล้วเราเป็นผู้ร้ายจากเรื่องตอนนี้เราเป็นตำรวจแล้ว
เรื่องไหนผมเป็นผู้ร้ายพี่
โอ้
ผม
เดี๋ยวพี่ search แป๊บนึงก่อน
ผม ผมเป็นคนดีตั้งแต่ตั้งแต่ต้นจนปลาย
อ่
เอ
อ่า
า
อถ่ายเลยวะ
คือขนาดขนาดขนาดตอนเป็นนักฆ่าก็ยังเป็นคนดี
เออ
อ่า
เออ ฟังยังเถียงกันอยู่เลยว่าเป็นคนร้ายมาก่อน
อะไรนะครับ
ตอนทำแฮมเบอร์เกอร์อ่ะ
แฮร์คัตเลิก
ทำ
เออหา killer ไงเป็นนักฆ่า
Heart Killer ผมก็เป็นคนดี
เราเป็นคนดีแค่เป็นนักฆ่า
ใช่เราก็แค่ฆ่าคนเฉยๆ เนี่ยอันนี้ไอเลไอเลวนี่มันเป็นคนดีนี่หว่า
คนดีที่ไหนที่
อะไรนะ
คนดีที่ไหน
นี่
ใช่ที่นี่เท่านั้นครับที่
เออ
DrAlly ครับ
เออพอมาเล่นเป็นตำรวจมันยังไงบ้างมันรู้สึกยังไง
อ่า เลยนะครับ พอเป็นพอไปฆ่าคนแล้วมาเป็นตำรวจก็รู้สึกแปลกๆดีครับจริงๆก็เป็นเอ่อเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่ทุกคนจะได้เห็นเห็นอาจจะได้เห็นผมยิ้มเยอะขึ้นเพราะว่าซีรีส์ก่อนหน้านี้ผมเป็นแบบพวกพวกพวกผู้ชายผู้ชายเย็นชาอะไรอย่างเงี้ยครับผมเป็นคนแบบดู
อ่าอ่า อ่า
ไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่กับสิ่งที่เห็นอะไรอย่างเงี้ยมันเก็บความรู้สึกเก่งในเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าเป็น เอ่อตัวละครที่น่าจะกล้าแสดงออกมากขึ้น
อืมสำหรับเราเราถนัดยิ้มหรือถนัดเย็นชา
อ่ายิ้มเท่าไหร่ยิ้มชาแล้วแต่ช่วงดีกว่าอ่าจังหวะไหนเรายิ้มได้เราก็ยิ้มอ่า
แล้วจะช่วงแล้วแล้วแต่คนไหมคะ
อะไรนะครับ แล้วเดี๋ยว
ใช่แล้วเหรอ ใช่แล้วเหรอ ใช่อีกแล้ว
ก็ต้องดูว่าคนนั้นเขาเป็นใครอ่าเพราะเรา
เออ แต่คนนั้นเขายิ้มยิ้มยิ่งกว่าเราอีกนะ
อะไรนะครับ
คนนั้นเขายิ้มยิ้มอ่ะ
คนไหนเนี่ยคนเดียวกันปะเนี่ย
อ้าวมีกี่คนมี
เออ อ่ะ
กี่คนมีกี่คน
อะไรนะ เขาบอกว่าคนที่ยิ้มเยอะๆพี่เขายิ้มเยอะปะนะ
เอาสวัสดีพี่ด้วยว่ะ
อ่ะ ไม
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เรียกพี่ตลอดนะ
่ พี่เขาอย่างนี้
เออ เออ
อ่ะใครวะ
พี่คนที่ยังส่ง food support เป็นเค้กอะนะ
อะไรนะครับ
คนนี้จะส่งคุณเป็นเค้กเหรอ
พูดเป็นเค้กใช่ เจ้าพ่อ TikTok
เป็นคนปากกาโต
เราเคยทำอาหารกับเขาไหม
อะไรนะครับ
เราเคยไปสะบัดแป้งสะบัด
เออ
อุ้ยผมก็อยากลองเอาทำแบบพี่แต่ผมกลัวไปขัดแข้งขัดขาเขาเออแบบผมทำไม่เป็นเนี่ย
เราก็ไม่ต้องไปพัวพันขนาดนั้นสิ
ขนาด ขนาดผมขนาดผมตอกไข่เงี้ยปอกแบบเปลือกไข่ยังตกไปในนี้เลยในชามเลยอย่างเงี้ยผมจะไปช่วยอะไรพี่เขาได้เนาะ
บอก
พี่
เนาะ
เราก็เลยรอรอให้พี่เขาส่งมาให้กินอย่างเดียว
อะไรนะครับ
ใครเขา
ใช่ผมผมมีหน้าที่กินอย่างเดียวก็พอแล้ว
เออ แต่จริงๆจุงถ้าจุงไปช่วยเขาพี่ว่าจุงน่าจะช่วยเขาล้างได้นะเพราะว่าเขาก็ทั้ง
ความหมาย
ทั้งเชลฟ์เคาน์เตอร์เขาเปิดไปด้วยวัตถุดิบ เอามา
อะไรนะครับ
เราไปช่วยเขาล้างเก็บล้าง อาสามา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปซับเหงื่อพี่เขา
เออ
ใช่ถ้าสมมติว่าถ้าถ้ามือเปื้อนผมก็เช็ดมือเออถ้าปากเปื้อนอะไรนะ
เออ อันนั้นเพื่อน
อะไรนะไม่ได้อะไรนะพูดให้จบปากเปื้อนใช่ไหม
อะไร อะไรนะ
ถ้าปากเปื้อนแล้วทำไม
ก็ก็จุ๊บไปเลย ยอกยอกก็ปากเช็ด
เลยเหรอ
มือเปื้อนก็เช็ดมือปากเปื้อนก็เช็ดปากสิครับ
แค่นั้นแหละ
เสียงในหัวเนาะ
คือเมื่อกี้คือพี่พี่เขาส่งมาเฉยๆนะมันมันไม่ใช่ตัวตนนะครับ เออ
บอกว่าคำตอบได้คือเสียงในหัว
นี่ปะ ศิลปินศิลปินปฏิเสธ moment
อ้วนอ้วน moment ไงอ้วน moment
ว่าผมว่ามันเป็นใช่ครับ
จริงๆเขาเอาให้เราชิมบ่อยนะ
อะไรนะครับ
เอาให้เราชิมบ่อย ดึงนานมาก
เอ่อถ้า ถ้าเป็นเอ่อขนมของแบรนด์เขาเองอ่ะก็ได้กินได้กินบ่อยครับผม
ไอ้ขนมที่เขาทำผ่านเลย
แต่ถ้าเป็นแบบเมนูต่างๆแบบเขาเรียกว่าที่หลากหลายในแบบที่เห็น
เป็นคอนเท
เออสลัดแป้ง
ที่คนเห็น
นต์เมนูคอน
อะไร
อะไรเงี้ย
เทนต์
ที่เป็นคอนเทนต์อาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้ชิม
เราอยากลองชิมมั้ย
อยากลองชิมผมบอกเขาแล้วใช่แต่
แล้วได้คำตอบมาว่า
อะไรนะเดี๋ยวส่งไปให้เนาะ
ขอต้องเสียงนี้ด้วยเหรอ ต้องอย่างนี้ด้วยเหรอ
ใช่
เราจะใส่ไม่ดี
เดี๋ยวส่งไปให้นะ
แต่ชอบล้อเลียนเขาเราไม่กลัวโดนเขาเหรอ
อะไรนะครับ
เออ
เนี่ยเราชอบล้อเลียนเขาเนี่ย
อะไรนะ
ล้อเลียนเขาอยู่เนี่ย
ล้อเลียน
ไม่กลัวเขาโกรธเหรอ
ผู้ชายแกล้งแปลว่าผู้ชายชอบเออแปลว่ารักแปลว่าเอ็นดู
อืมดูคำตอบดังออกนะ
นะครับ อ่าแต่พี่
ดังจะตอบยังไงดังจะตอบนี้เหรอใช่
อะไร อะไรนะครับ
ดังจะตอบประมาณนี้เหรอใช่
ตอบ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 คำถามไหนก่อน
นี่ไงมันก็บอกว่าแกล้งเพราะเขารักเนี่ยคิดว่าเขาจะตอบกลับไหมใช่เนี่ย
ใช่ก็เขารู้อยู่แล้วว่าผมรักเขา
อุ้ย
ผมรักผมรักเขาเสมอ
อืมรักกันอยู่อย่างนั้น
ใช่ไม่มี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 ช่วงไหนที่ผมไม่คิดถึงเขาเออ
เออ
ตื่นมาตื่นมาก็ ตื่นมาก็ดัง วิ่งก็ดังนอนก็ดัง เออ
นอนยังไงให้ดัง
อะไร
นอนยังไง
ไม่หลับเลยเหรอ
อะไรนะ ซีรีส์ก็ดังเออ เรียง
เราต้องบอกชื่อซีรีส์ด้วยเอาใหม่เอาใหม่ตื่นอะไรนะตื่นมาก็ดัง
อะไรครับ ตื่นมาก็ดังวิ่งก็ดังนอนก็ดัง
นอนก็ดัง
DareYouToDeath ก็ดัง
เออเออมันต้องเป็นอย่างนี้สิ
นี่ครับผม
เอ๊ะล่าสุดเหมือนว่าเช้าคุณ
เมื่อเช้านี้
เมื่อเช้าคุณได้ไปเข้าห้องใครมา
จ๋า
คุณลงคลิปไปเข้าห้องใครมาโปรโมทซีรีส์ของคุณนะ
เออ
อ๋อพี่ถานี่
คุณยัดใต้โต๊ะไปเท่าไหร่
ยัดใต้โต๊ะเลยค่ะเขายอมพาคุณเข้าไปเนี่ยคือยังไง
อะไรนะครับ ผมเป็นพนักงานบริษัทผมเข้าไปได้อยู่แล้ว
<laughs>
ใช่มันมันต้องมีมันต้องมีกลยุทธ์ในการเข้าไปห้องพิธาใช่เราต้องตีเนียนครับ
อ่า
ก็จ่ายค่าตัวเขาแบบ
อะไรนะครับ
เออ
มันไปให้เขาโฆษณาเออจ่ายค่าตัว
เออคุณซื้อตัวเลขาเขาเหรอพาเข้าไปอ่ะ
ผมจ่ายค่าหุ้นไปแล้ว อืม
แข่งหุ้น
หยอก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 
แล้วเป็นไงได้ลายเซ็นมาแล้วเป็นไงคะลายเซ็นได้ลายเซ็นมาแล้วเป็นไงบ้าง
อะไรนะครับ เดี๋ยวก็ผมก็จะเอานำนำลายเซ็นของพี่ถาครับไปประมูล
อ่า ประมูลแล้วหนึ่ง
เอ่อเริ่มต้นที่เอ่อแปดล้านแปดแสน
โอ้โห
สามหมื่นบาทครับใช่ ใช่ไม่นับดอกเบี้ย
เอ
ครับ
เป็นถุงไข่จริงๆเลย
สามารถ
คนไทยไปเรื่อย
ครับ
เป็นถุงไข่จริง
ใช่ครับ
เอออ่ะสตาร์สตาร์ลิปิกเป็นไงบ้างคะมีสร้าง
สตาร์ลิมปิกซะหน่อย
moment อะไรยังไงบ้างไหม
สร้าง moment เหรอครับไม่เคยไม่เคยสร้าง
ลูกเออลูกเก่งไหม
moment
เออ
เออ moment มันมาเอง
มันมาเอง
เออ
เออ
มี moment
เขาบอกว่าเขาเขาบอกว่าเราติด moment เราติด moment อะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่
เออ
moment มาติดเรา
อื
เออ
ม
จริง จริงจริง
ทำไม
เออ
สีไม่สีหน้าพี่แสดงกันอย่างนั้นเลยเหรอ
จริงก็เนี่ยตอนที่ตอนที่เขาเตะบอลผมก็นั่งเชียร์ข้างสนามเอ
เอ อเชียร์ขอบสนามเลย
อ เสียงผมเกือบหายนะเพราะว่าผมตะโกนเสียงดังมากเอออะไรนะสู้ๆนะพี่
ตะโกนว่า
น้องคนนี้เชียร์อยู่นะพี่เอ
เออและในขณะที่ลูกเธอกำลังวิ่ง
อ เออ
เธอพูดว่าอะไร
ในขณะที่น้องใจดีกำลังวิ่ง พ่อพ่ออยู่ข้างบน แล้วไม่มีใครบอกเลยลูกกำลังวิ่งแต่ไปดูย้อนหลังมาแล้ว
เออ
อ่าเป็นยังไง
เอา
ผลงานเป็นไงผล
น้องทำ
ผลงานภูมิใจ
งานเป็นไง
กับ
ภูมิใจไหม
กับ กับความสูงที่มี ถือว่าวิ่งได้ดี
เออ
ไม่เป็นไรเราไม่เราเราเขาเขาไม่ไม่ไม่ใช่สายกีฬาอยู่แล้ว
อ่า
แต่พ่อแต่พ่อเขาจะส่งให้ไปเรียน เตะบอลอยู่นั่นแหละไม่เข้าใจเหมือนกัน
เออเราลองให้ลูกกินนมไหมเผื่อแบบลูกจะได้แบบโตไว
อะไรนะครับ
ลองใช้นมรสดู
ไม่นมครับใช้ ใช้เป็นอ่อมปุ๋ยปุ๋ยผงเกรด ใช่ปุ๋ยผง
คุยผงเหรอ
เป็นเป็นเป็น
สูตรอะไรสูตรอะไรอ่ะ
สูตรสูตรอะไรนะเร่งด่วนอะไรอย่างเงี้ยเป็นพรีเมียมพลัส ใช่ครับสปอนเข้าได้
ปุ๋ยเนี่ยนะ ฉีกเหรอฉีกฉีกเหรอ
พี่ระดับ พี่ระดับนี้ปุ๋ยผมก็เอานะ
ไม่มีเงินน้อยเนาะไม่มีเงินน้อย
ปุ๋ยก็ อะไรนะ
ๆไม่มีเงินน้อย
พี่ฉีกฉีกเห
ไม่มี
เออ
รอเออ
ก็เดี๋ยวเอาลูกไปด้วย
ใครเขาบอกว่าขายปุ๋ยได้เงินน้อยเอออุตสาหกรรมเขาใหญ่โตนะเว้ย
เออ
เออเพราะฉะนั้น
อ่ะเดี๋ยวเอาลูกไปออกแบบ
ปุ๋ยตาม้าจะปุ๋ยปุ๋ยตาอะไรก็เข้าได้ครับ
ผมให้ใครเสื้อปุ๋ยผมก็โอเคพี่
ใช่ครับ
เออเอาลูกไปด้วยไง
ตาอะไรก็เข้าได้เอ็นดูตานี่ด้วยครับ
เป็นนักแสดงที่เป็นการตลาดนิดหน่อย
พูดถึงกระแสเพลงก็เพลงครับเพลง
ใช่ครับ แม่เขาขอป้ายโฆษณาได้ไหมครับตรงนี้ พื้นขอใหญ่ๆได้ไหมสีแดงๆปะพื้นที่โฆษณา เข้าได้ ติดต่อได้ทางพี่แจ็คศูนย์แปดสี่สามหกยอมยอมยอม
อ่ะพูดถึงเพลง
เอาพูดถึงเพลงก่อนเพลงเพลงเพลงคาชครับแจสเปอร์
อะไรนะครับ กลับมาได้ยังไงครับ
ได้
เพลง
พี่พาเลี้ยวกลับมาเลยพี่พาเลี้ยวกลับมา
โอเค เพลงเพลงทัชใช่ไหม เอ่อครับก็ตอนนี้กี่ล้านแล้วนะครับประมาณสองสองล้านแล้วไม่ถ้าจำไม่ผิดประมาณก็ค่อนข้างเป็นตัวเลขที่ผู้ผมตกใจพอสมควรนะครับผมก็ เพลงเพราะดีก็อยากจะขอบคุณแฟนๆที่
พอดี
เพลงไงเพลงของ
เอาเราเราพูดได้นะ
เออ
ใช่ใช่
ท่าเต้นก็ดี
ใช่ถ้าเต้นกับน่ารักดีใช่ใช่เห็นทุกคนแบบแชร์แบบเราเล่นกันทำ
เออ
challenge กันอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจครับผมเห็นแฟนๆเขาชื่นชอบก็เดี๋ยวก็จะมีผลงานออกมาเรื่อยๆให้ติดตามกันชมก็จริงๆปีหน้าก็จะเยอะขึ้นครับ
ซึ่งซิงเกิลที่สี่จะออกวันที่
ใช่ ซึ่งซิงเกิลที่สี่นะครับเพลง เออ เออเนี่ย
เร็วๆนี้เร็วๆนี้
เร็วๆนี้เร็วๆนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวมีแน่นอนมีแน่นอนครับผมกำลัง
เธอออกเพลงบ่อยกว่าออกงานอยู่นะ
แล้วคิวงานมันยังไงอ่ะคิวงานมัน
เออ
ขอโทษได้ไหมล่ะ
ไม่เพราะว่าต้าบอกว่าต้าบอกว่าปีหน้าเราจะงานเยอะขึ้น
เออ
แจสเปอร์จะงานเยอะขึ้น
อะไรครับ
ยัดก็คือขอ
จริงไหม
เออ
คิวกันมาแล้วเหรอหรือยังไง
นึกนึกนานแสดงว่า
ไม่ ไม่ตาพูดเอง
ผม
เซนต้าพี่คิวคนเดียว
คือผมรู้สึกว่าปีหน้าเป็นปีที่ทุกคนจะได้เจอกันเยอะขึ้น
อ่า
อ่าเพราะว่ามันมีแบบหลากหลายโอกาสมีมีหลายงานมากที่ผมเห็นในตลาดอ่า มันขึ้นมาแล้วมันขึ้น
แจสเปอร์จะมีงานแล้วเหรอ
ว้าว
เซอร์ไพรส์อยู่นะ
จริงสบายจริง
ศิลปินยังเซอร์ไพรส์เลย
พี่ เอาจริงนะผมแบบคุยคุยในมีล่าสุดถ่ายเบื้องหลังถ่ายเบื้องหลัง Riser อะไรเงี้ยปล่อยออกมาอย่างเงี้ยก็มาลองนั่งนับดูว่าจริงๆ Jasper เนี่ยเดือนหนึ่งเจอกันกี่ครั้ง เจอกันกี่กี่วัน เราเราลองคำนวณมาแล้วบวกลบคูณหารแล้วก็เจอกันประมาณไม่ถึงวัน
ทั้งเดือน
ทั้งเดือนไม่ถึงวันเพราะว่าวันหนึ่งเจอกันสองชั่วโมง ใช่ไหมรวมๆกันก็ประมาณสิบแปด
ทั้งปี
โอ้ทั้งปี
ทั้งเดือน
ทั้งวันทั้งปี
บางปีก็จะโหดร้ายไปเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวคนไม่เชื่อว่าเป็นวง
แต่ปีหน้าจะได้เห็นเยอะขึ้น
อะไรนะ
ปีหน้าจะได้เห็นเยอะขึ้น
เห็นอะไรนะพี่นะอ๋อเห็นวงอ๋อใช่ใช่ใช่
เออ
ใช่ใช่ใช่
โอเค
ผม ไม่รับประกันแต่รับรองได้ว่า
โอเค
เอ่อรับรองได้ว่าจะเจอพวกเราเยอะขึ้นแน่นอนครับผมในเรื่อง
โอเคได้เจอโอเค
ใช่อีเวนต์ก็จะเยอะขึ้นอะไรด้วยอะไรต่างๆครับผมก็นี่ครับอย่างเช่นอีเวนต์ในวันนี้
เออ อ่ะก็รอดูปีหน้า
DrAlly
ซึ่งคนนี้แฟนๆรออยู่ละ
Milky Sunscreen เอส พี เอฟ บวกบวกบวก ยู วี เอ ยู วี บี เออการแดดได้การไม่ได้อย่างเดียวคือการความรักที่ผมมีให้ทุกคน โอเคครับผม insert ครับ insert ครับ